คำแนะนำสำหรับคนไทยที่อยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่พออยากมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
ก็อยากให้ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาเยอะๆค่ะ <laughs> เพราะว่าคนญี่ปุ่นเอาจริงคือคนญี่ปุ่นหลายคนที่ทำงานในประเทศหลายคนเลยค่ะที่เขาไม่มีประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันกับคนต่างชาติ เขาไม่เคยทำงานกับคนต่างชาติ คือทั้งชีวิตเขาเนี่ยพูดแต่ภาษาญี่ปุ่น หลายคนเขาจะไม่มีเซนส์ ในการเข้าใจบริบทภาษาของตัวเองในฐานะภาษาต่างประเทศ เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราพูดอะไรไปอ่ะเขาก็จะ พูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ฝึกภาษามาเยอะๆ แล้วก็พยายามเตรียมตัวเรื่อง สุขภาพให้ดี เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ บางครั้งเนี่ยอากาศเนี่ย เช้า อากาศหนาว พอตกบ่ายร้อน ตกเย็นฝนตก บางครั้งแบบในหนึ่งวันเนี่ยมีถึง3-4ฤดู
อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่ บางทีก็ช่วงบางคนที่มาแรก ๆ ก็จะป่วย หรือแบบปวดหัวจี๊ดขึ้นมาค่ะ ก็เอายามาด้วยติดยามาด้วยนิดนึงก็ดี